ไม่พูดอะไรเลยอ่ะฟังฝั่งโน้นนะ
เขาใช้สมาธิค่ะหยุดอย่าเสือกอีเวน
มึงมาด้วยกันปะเนี่ย กูบอกมึงเปิดปีโป้
นี่ไงเปิดเร็วอันเดียว
มึงปีโป้เป็นสิบอันมึงเปิดอันเดียว
เขาใส่ใบกะเพราทีหลังค่ะ
เหี้ย มึง
หมายถึงว่าตอน
อีเด็กเดียวกันปะอี
มันคือการแสดงค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพวกเรานะคะ ครัวประถมนะคะ ถ้าขึ้นชื่อว่าครัวประถมนะคะ เราก็ต้องทำอาหารถูกต้องใช่ไหมคะ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เราจะทำอาหารหวานให้เป็นอาหารคาวค่ะ โดยเรามีวัตถุดิบนะคะนั่นก็คือค่ะ ลูกชุบค่ะ แล้วก็จะมีปีโป้นะคะ และสุดท้ายนี่ก็คือมะม่วงค่ะที่เราซื้อมาจากตลาดทั้งหมดนะคะ เราไม่ทำเองค่ะเออไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ หรือว่าเรามาจับฉลากกันดีกว่าเพื่อเลือกทีมนะคะเดี๋ยว
หนูหนูว่าเรามาจับฉลากเป็นหนู
เออเดี๋ยวขอจับคนแรกเออสวยขนาดนี้ต้องเป็นหนูป้าเออยังไงล่ะไม่เสียเวลาแล้วจับก่อนแล้ว
ตัวเล็กมากตัวเล็กน่ารักมาก
อ่ะ
เริ่มเลยเหรอ
อ่ะถือถือค่ะ
เอา
ถือให้ดีค่ะ
วัด เชี่ยวนะ
อุ๊ยแป๊บหนึ่งลืมค่ะ ลืมแนะนำตัว
ไม่ทันแล้วไม่ไม่
คนแรกนะคะ
ไม่ทันแล้ว
ชื่อว่าอะไรคะ
แบมบูค่ะ
สองค่ะ
จีจีค่ะ
สามค่ะ
ลิกกี้ครับ
สี่ค่ะ
ปามี่ค่ะ
ห้าค่ะ
สมวยค่ะ
หกค่ะ
แนนซี่ค่ะ
สมอนค่ะสุดท้ายนะคะอ่ะถึงจริงๆแล้วเราจับฉลากกันดีกว่า
อ่ะ let's go go go
เออ เอาใหม่นะคะจับฉลากค่ะอ่ะถือ
ถือหรือจับเลย ถือก่อนเหรอ
ก่อน โอเคค่ะได้ชื่อตัวเอง
คู่กับตัวเองไปเลยสิคะตรงนี้
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ วิ ชื่ออะไรคะชื่อแนนค่ะ แนนนี่ค่ะ
เย้
ค่ะเอ้ย
มีอะไรอ่ะ ปามี่จับค่ะ
ใครนะ
โอ้มันรุกกุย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 
อุ้ยเราจะได้คู่กับแบมโบ มันตื่นเต้นอะ
ใครอะไร
ใช่ปะใช่เราปะ
ใครเอ่ย
ใช่เราปะ
ได้คู่กับผู้ชาย
ได้คู่กับ
อ่ะ อ้าว
ลอริก
แสดงว่าเราสามคนก็คู่กันสิ
เออมึงพูดใช่
อ๋อเธออยู่นี่ค่ะ อยู่นี่อยู่นี่ค่ะ
อย่าค่ะ
ค่ะไปค่ะนี่ค่ะ
อย่ามั่นค่ะขอร้อง
เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเมนูอาหารที่เราจะต้องจับเอาเมนูมาค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
เมนูมาใครจับก่อนคะขอตัวแทนดีกว่า ขอตัวแทนมาโอนไหนออกโอนไหนออก
อ่ะ เรา
ไปกูกู
เออ
ฉันค่ะฉัน
มี โอนไหนออกค่ะ
เห็นไหมผู้ชายเขาเสียสละให้ฉัน
เออมาพร้อมนะ
ไม่เขาไม่ออกหน้าออกตา
พร้อมยังหนึ่งสองสามอ่ะเราเอาคนที่ออกก่อนได้เลือกก่อน
อ่ะ
ออกก่อนได้จับก่อนเหรอ
หนึ่งสอง โอน้อยออกโอเคค่ะมาไปยิ่งฉุบค่ะโอเคกูคนสุดท้าย
อ่ะ ยังไง
เป็นการตัดคอนให้เลยชนะ
อ่าเลือกค่ะเปิดพร้อมกันอย่าเพิ่งเปิดพร้อมกันดีกว่า
อุ้ยอัน อันยาวๆรู้เลยอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวค่ะได้ข้าว
รูปจูบ
เย
เหนียวมะม่ว้ ง
ว้าว
มาแล้วทำอะไรวะเนี่ย
ได้ปีโป้อ่ะ
เอาทำอะไรดี
พี่ปูมันทำอะไรนะ
ฉันทำอะไรอ่ะปี ตอนนี้นะคะ ทีมเราก็ได้อะไร ปีโป้นะคะ
ปีโป้
ปีโป้มีกี่สีเนี่ย มีหนึ่งสอง สามสี อ่ะ มีสามสีแล้วเราจะทำเป็นของคาวยังไงก่อน งั้นเราก็ต้องทำเป็นอ่า
กะเพรา
กะเพราดีกว่าเนาะ อ่ะ ลิกจัดการซอย
กันน้อง
เสียมากก็มาซอยให้กูดี
อันนั้นนั่นแน
มันมันหั่นเฉียงใช่ปะ
่
อ่า
แต่มึงไม่ได้เรียกหั่นอ่ะ
สับไปเลยสับไปเลย
เอว
ชอบกินมันมากมันน้อย
ทำทำมาเหอะ
ลิกมันร้อนแล้วนะ มึงเปิดปีโป้
ลูกกระเจียวป่ะน่ะ
อะไร
มึงเปิดปีโป้มันร้อน
มีละเลงหมูด้วย
ละเลงหมู
ใบกะเพราอ่ะ
ใบกะเพราก็ใส่ที่หลังคันลิก
เอ้า
มึงเปิดปีโป้กูบอกมึงเปิดปีโป้
นี่ไง เปิดแล้วอันเดียว
มึงก็ มึงปีโป้เป็นสิบอันมึงเปิดอันเดียว
เขาใส่ใบกะเพราทีหลังค่ะ
เหี้ย มึงเดี๋ยว
ไม่หมายถึงว่าตอน
นะคะเราก็ใส่เป็นปีโป้สีส้ม
ถ่ายโดยรวม ออกมาอีกถ่ายโดยรวมบ้าง
ปีโป้สีม่วงแล้วก็ปีโป้
ของอร่อยเนาะ น่ากินมากเลยอ่ะ ปิดแล้วใช่ไหม
สีแบบค่ะ โอเค
แล้วไหนปีโป้
ปีโป้
มัน
พี่พูดอยู่ไหนอะอะไรอะ
ปีโป้เป็นน้ำไปแล้ว
เป็นใช้ทำให้กิน โอเค น่าอีทเวอร์ค่ะ
ไฟแดงอ่ะ ว้าว
ที่เหมือนอาหารหมาเลย
เป็นไง อีไหนพูดว่า
เบาๆเบา
เดี๋ยวกูให้มึงกินเลย เดี๋ยวกูไปซื้อข้าวสวยมาให้พร้อม
เราได้วัตถุดิบมาคือลูก
โชว์
เชียบ
เอานี่ไง มีแป้งโคกิด้วย แล้วก็เกล็ดขนมปัง เราก็ทำอะไรคะ
ต้ม
โอ้ย ต้มอะไร
ทอดจุ๊บแป้งทอด
มึงบ้าปะเนี่ย
ชุบแป้งทอดค่ะ
เม
มึงอยู่เดียวกันปะอี
อุ้ย มันคือการแสดงค่ะ
อุ้ย
เอา
อุ้ยเธอน้ำมันร้อนร้อนแล้ว
ไม่เป็นไร
น้ำมันร้อนแล้วสู น้ำมัน
ถูกถูกตัวมันต้องใส่แป้งเหรอ
เสร็จยังเนี่ย
อ๋อนี่อ่ะชุบนี้ชุบนี้ก่อน
เสร็จยัง
เฮ้ย
ไม่สนใจกูเลยอ่ะ
ใช่เหรอคะ
มึงไม่สนใจกูเลยอ่ะ ไม่สนใจกูเลยอ่ะ
น่ากินจัง
เฮ้ยอ้วนออกไป
เหี้ย
บูลลี่นะบูลลี่
มึงนี่มันผอมเกิน
สีส้มใส่
เรียบร้อยค่ะ
เสร็จยังล่ะพร้อมทอดแล้วค่ะ
ชุบค่ะชุบ ชุบไข่แล้วก็มาชุบแป้งอีกทีเอ้ยชุบไข่แล้วก็มา
ใส่รสดีมึงมึง
มันไม่ได้ร้อนเลย
วันนี้ทอดไข่เจียวกิน
โอ้ย
มันยังไม่สุกแป้งก็ดูหน่อยดิ
ช็อกโกแลต
โอ
โอ้ก็ยังไม่ได้เอาขึ้นเนาะ
้
เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูวันนี้
ตักไม่เป็น
ก็คือลูกชุบชุบแป้งทอดนะคะ
ไปตรงกลางตรงกลาง
ชุบอีกชุบหนึ่งนะคะ
กลาง
ชุบในชุบชุบแล้วก็ชูถูชุบชุบนะคะ
ครัวประถมซีนยำ take หนึ่ง action
ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะข้าวเหนียวมะม่วงเหมาะสำหรับคนสวย ก็ทำยำดีกว่า เพราะว่าของเดี๋ยวจะมียำ
แล้ว
ยังค่ะยังไม่เดือดค่ะ มึงเปิดไฟเนาะ เอาลองไหมลองไหม
ว่าแต่ว่าแต่เป็นใบ้เหรอคะไม่พูดอะไรเลยอ่ะขอฝั่งโน้นนะ
เขาใช้สมาธิค่ะ หยุดอย่าเสือกอีเวน
มาด้วยกัน เลิศ
คือสามเมนูที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจากกลุ่มที่หนึ่ง สอง และสาม
ขั้นตอนเนี้ยเป็นขั้นตอนที่ลุ้นตายชิบหายเลยอีดอก
คนกินตายคนขายติด
เริ่มจากอะไรดี
เอาอะไรก่อนดี
นี่ไหมหน้าตามันช่างน่ารับประทานซะเหลือเกินนี่ไหม
อันนี้น่ากินมาก
อ่ะกะเพราก่อนเลยอ่ะ
อย่ามาบูลลี่วิ
เอากะเพราก่อนใช่ไหมอ่ะชิมกะเพราก่อน
มาจริงเหรอ
อ่ะอ่ะทุกคนตักพร้อมกันแล้วก็ชิมพร้อมกันนะคะ
เอาของที่อร่อย
เรียกรถโรงพยาบาลรอเลยได้มุ้ย
อ่ะทุกคนตักพร้อมกัน
มา
อ่ะ
กะเพราหรือยัง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเอาเข้าปากนะต้องตักปีโป้ด้วยนะ
ฮึม
คนลุกว่ะ
แบบนี้ค่ะแบบนี้
โอ้
หนึ่งสองสาม
กันอีดาเฮ้ยดู
อร่อยมาก
แดกไม่ได้เลยแดกไม่ได้เลย
มาก ตัวต่อไปนะคะชื่อว่าตักทิพย์
หวานมาก
ตรงนี้ต้องกินให้มันมีลูกชุบด้วยนะเอาเลยเหรอหนึ่งสอง
สองสามอืม น่าจะเกือบตาย ไม่น่าเกือบได้น่าจะเกือบตาย
โอ้
หิวเหรอหิวใช่ไหม หิวไหมเนี่ย
มันอร่อยมึง
มึงไปถามเริ่มไหม
ที่ไหนคะเนี่ย
อืมรสชาติเป็นไงบ้างคะ
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อย อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อยอยู่อร่อย ไม่อร่อยนะ อร่อยเลย
ถือไปให้ชิมงานชิมกันทุกคนดีกว่าเออ
ปูปูค่ะ
เอาไปไป
ปลาเรา
อ่ะ
ตากล้องพร้อมกันเลย
อ่ะเข้า
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนคนถือกล้องหน่อยได้ไหมคะเปลี่ยนหนึ่ง
อ้าม
เออ อร่อยไหมคะหรอ
มันเลิศเห็นจีไม่เห็นจี
ไม่ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่กินอันนี้ไปรู้สึกทุกคนเศร้านะแบบว่าหน้าดูแบบว่าหมองเศร้ามากเลย
เออเหรอ
สิ้นหวังสิ้นหวัง
เออ
แต่ก็อร่อยนะ
เออก็ได้อยู่เนาะ
อันนี้อร่อยเนาะอืมเอาอีกไหม
อืมก็ทำขายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วก่อนที่แบบว่าจะมีคนแบบไม่ไหวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเนี่ย ถ้าเป็นคนตายอ่ะเราไม่เกี่ยว
เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
โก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 
โกโกโก